ในสหรัฐเรื่องใหญ่ยังเป็นเรื่องการไล่ผู้ว่าการธนาคารกลางที่ไม่ใช่ประธานคณะกรรมการธนาคารกลางออกนะฮะ Trump's battle against the Fed heads for courtroom showdown ตกลงผู้หญิงซึ่งโดนทรัมป์ปลดออกจากตำแหน่งเนี่ยเขาจะไปฟ้องศาลนะครับ ซึ่งส่วนใหญ่ฟ้องศาลเวลาประธานาธิบดีไล่ออกเนี่ยมันอาจจะไม่มีโอกาสชนะถ้าเกิดเป็นตำแหน่งใหญ่ แต่ในกรณีนี้บังเอิญมันไม่ใช่ตำแหน่งประธานธนาคารกลางไงมันเป็นตำแหน่งกรรมการธนาคารกลาง ซึ่งเป็นหนึ่งในผู้ว่าการระดับรัฐบาลกลางก็จริง แต่ว่าเป็นผู้ว่าการที่ไม่ได้เป็นประธานของคณะกรรมการ เพราะฉะนั้นเมื่อเป็นเพียงแค่เขาเรียกว่า Fed Governor เนี่ยมันไม่แน่นะอาจจะมีโอกาสชนะคดี เพราะว่ากฎหมายอาจจะไม่ได้ชัดเจนว่าอำนาจในการไล่ออกอยู่ที่ประธานาธิบดีหรือไม่ ซึ่งถ้าอำนาจในการไล่ออกไม่ได้อยู่ที่ประธานาธิบดี แล้วทรัมป์ไปไล่ออก มันไม่ใช่ว่าทรัมป์จะถูกลงโทษ คือคดีนี้มันสำคัญเหมือนกันเพราะว่าในสหรัฐเนี่ยไม่ได้มีขนบธรรมเนียมประเพณีในการที่จะไปนั่งเรียกร้องความเป็นธรรมจากฝ่ายซึ่งถืออำนาจรัฐ เพราะว่าฝ่ายซึ่งถืออำนาจรัฐเนี่ยยังไงยังไงมันก็ขึ้นอยู่กับผู้นำสูงสุด ซึ่งก็มาจากการเลือกตั้ง แต่ว่าในเมื่อมันก็มาถึงจุดที่ว่าทรัมป์ดันล้วงลูก แล้วก็ไล่คนซึ่งอยู่ในระดับ ไม่ได้เป็นเขาเรียกว่า upper management ระดับผู้บริหารสูงสุด แต่ว่าเป็นระดับผู้บริหารสายกลางๆ มันเหมือนกับสมมุติคุณเป็นนายกแล้วคุณจะไปเปลี่ยนกรรมการธนาคารกลางอะไรเงี้ยบางทีมันก็ไม่มีเหตุมีผลที่คุณจะต้องลงไปล้วงลูกระดับนั้นใช่ไหมฮะ แต่ว่าคำถามที่สำคัญก็คือว่าทรัมป์มีอำนาจเปลี่ยน Fed Governor คืออำนาจในการไล่ออกเลยโดยที่เขาเรียกว่าไม่มีเหตุผลนะอาจจะมีก็ได้เขาเรียกว่า fire without cause หรือ with cause ก็แล้วแต่นะฮะมีเหตุมีผลไม่มีเหตุมีผล คือผมคิดว่าเป็นเรื่องซึ่งน่าสนใจ เพราะว่ามันไม่ได้มีธรรมเนียมปฏิบัติเหมือนศาลปกครองยกตัวอย่างในเมืองไทยอะเวลานายกรัฐมนตรีไปย้ายคนนู้นคนนี้เนี่ยคนที่โดนย้ายโดนปลดเขาก็สามารถไปฟ้องศาลปกครองได้ใช่ไหมฮะของเราก็มีโอกาสในการเยียวยาเจ้าหน้าที่ข้าราชการระดับสูง ซึ่งไปไปมาศาลก็ให้ความเป็นธรรมกับเจ้าหน้าที่ข้าราชการระดับสูงมาก คือจู่ๆนายกจะไปย้ายอย่างไม่เป็นธรรม หรือจะย้ายไปสู่ในตำแหน่ง ซึ่งต่ำกว่าเดิมก็อาจจะไม่ได้ เพราะไม่มีกฎกติกาเกี่ยวกับการเป็นเจ้าหน้าที่รัฐของไทยอยู่ แต่ในสหรัฐผมไม่แน่ใจว่ามีเรื่องแบบนี้หรือไม่ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวรอดูว่าถึงเวลาศาลฎีกาจะรับเรื่องต่างๆ เหล่านี้ไว้พิจารณาหรือเปล่า แล้วที่นู่นเนี่ยมันไม่ใช่ว่าคุณร้องเรียนแล้วมันไปที่ศาลฎีกาเลย มันไม่ใช่ว่าคุณร้องเรียนแล้วมันไปที่ศาลปกครองกลางเลย คือของไทยเนี่ยค่อนข้างสะดวกในการช่วยเหลือเจ้าหน้าที่ ซึ่งโดนข้าราชการการเมืองเนี่ยไล่ออกจากตำแหน่งหรือหรือย้ายออกจากตำแหน่ง คือของไทยเวลาร้องสักพักมันก็ไปที่ศาลปกครองละศาลปกครองกลางศาลปกครองสูงสุดเนี่ยคดีมันไม่ได้ต่อคิวเยอะมาก มันมีคิวแต่มันไม่ใช่คิวแบบที่ไม่มีโอกาสได้ผุดได้โผล่แต่ว่าในสหรัฐผมก็จะว่าผู้ว่าเฟดคนนี้เวลาเขาร้องเนี่ยมันก็จะไม่ไปที่ศาลฎีกาโดยทันทีอ่ะมันจะไปที่ศาลระดับอื่นก่อน ซึ่งเดี๋ยวเราจะได้เห็น มันเป็นเรื่องซึ่งไม่ค่อยได้เห็น แล้วประธานเฟดเจอโรมพาวเวลก็มีท่าทีที่จะจ้างทีมทนายไว้สู้ด้วยนะฮะถ้าเกิดทรัมป์ไล่เขาออก ปกติแล้วประธานาธิบดีจะ abuse power ก็ต่อเมื่อมีความชอบธรรมในแบบที่ได้รับความนิยมจากประชาชนให้ไล่คนนู้นคนนี้ออกแบบมีเหตุมีผลเนี่ยประธานาธิบดีก็จะเป็นเหมือนตัวแทนประชาชนในการไล่คนออกที่ทำงานอย่างด้อยประสิทธิภาพ แต่ว่าส่วนใหญ่ประธานาธิบดีเขาจะไม่ไล่คนออกในเวลาที่ทำให้เขาเสียรังวัดทางการเมืองหรอก แต่บังเอิญทรัมป์ชอบขวางโลกขวางสวนกระแสนิดนึงก็คือว่าจู่ๆก็ไปไล่คนออกทั้งๆที่คนนั้นยังไม่มีเรื่องราวที่มีความประพฤติที่แย่สักเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นมันก็เลยกลายเป็นเหมือนกับว่าไม่มีความชอบธรรมแต่ว่าไม่แน่เหมือนกันว่ามันมีความชอบธรรมทางกฎหมาย เดี๋ยวรอดูว่า Governor Cook เนี่ยคนเนี้ยเขาจะสู้คดีได้ไหม แต่ว่าถ้าจะให้ทำนายคือโอกาสคือค่อนข้างยาก เพราะว่าอำนาจในฝ่ายบริหารทั้งหมดมันเชื่อมกลับไปที่ประธานาธิบดีโดยวัฒนธรรมประเพณีในการปกครองนะฮะ ก็คือพูดง่ายคำสั่งประธานาธิบดี มันเทียบเท่าคำสั่งอื่นที่สูงกว่านะฮะคือใหญ่กว่านายกนะฮะประธานาธิบดีใหญ่กว่านายก นายกยังไงถูก cancel อำนาจได้โดยโดยง่ายอยู่แล้วนะฮะในประเทศส่วนใหญ่ ผมคิดว่าคนในแวดวงการลงทุนอย่างเช่นที่เขาอ่าน Financial Times เนี่ยเขาก็ต้องคอยสังเกตว่าตกลงแล้ว story นี้จะจบลงอย่างไร Cook to sue Trump over order to fire her แล้วเธอก็ไปทำงานต่อนะนี่คือประเด็น เธอก็เข้าที่ทำงานตามปกติเหมือนเดิม เพราะว่าเธอถือว่าไม่ได้มีเจ้าหน้าที่มาลากเธอออกจากออฟฟิศนะฮะอ่านี่ไงนี่เป็นประเด็นสำคัญ มาครองเตือนเนทันยาฮู fight against anti-Semitism เนี่ย cannot be weaponized และนี่คือเรื่องที่ผู้นำในโลกตะวันตกหลายคนเขาไม่อยากจะพูด แต่ว่าอย่างผู้นำเยอรมันเขาพูดเรื่องนี้ไม่ได้ เพราะว่าโดยประวัติศาสตร์ในอดีตในยุคสมัยสงครามโลกเนี่ยถ้าเขาพูดแบบที่มาครงพูดเนี่ยมันอาจจะฟังดูแล้วไม่ค่อยดี แต่ว่ามาครงพูดได้ หลายคนก็ก็พูดอย่างนี้มาเป็นเวลา ผมคิดว่า ห้าสิบ ปีได้แล้วนะฮะคือรัฐบาลอิสราเอลเนี่ยมันคนละเรื่องกับชาวยิว ชาวยิวก็ไม่ใช่รัฐบาลอิสราเอล รัฐบาลอิสราเอลเป็นรัฐบาลที่ใช้กำลังทางด้านการทหารขั้นรุนแรงในการรบกับกลุ่มการก่อการร้ายต่างๆ ในตะวันออกกลางนะครับ แล้วก็เป็นการใช้กำลังทหารขั้นรุนแรงในการรบในรูปแบบที่ถึงเวลาก็มีผลข้างเคียง ซึ่งเป็น collateral damage ที่เป็นผู้บริสุทธิ์เยอะ คราว นี้ถ้าเกิดเนทันยาฮูจะเดินหน้าในการต่อสู้แบบใช้กำลังเช่นนี้ไป
אני נמצא פה עם רעייתי וחברים לממשלה כדי להוקיר את אנשי ונשות חבל בנימין.
เรื่อยๆไม่รู้จักจบโดยที่กล่าวอ้างว่า คนไหนซึ่งวิพากษ์วิจารณ์
הם עומדים יום יום במתקפות טרור
เนี่ยถือว่าเป็นคนซึ่งรังเกียจหรือเหยียดชาวยิวเนี่ยมันเป็น
ומעמיקים את השורשים בארצנו.
วิธีการใส่
הם שולחים את הבנים שלהם
ร้ายป้ายสีฝ่ายต่อต้านสงครามอย่างไม่เป็นธรรมไอ้วาทกรรมนี้ในไทยบังเอิญไม่ได้ถูกใช้สักเท่าไหร่
למלחמה בעז.
แต่ว่าในยุโรปเกือบทั้งหมดเลย ยุโรปตะวันตกแล้วก็โดยเฉพาะยิ่งในสหรัฐในแคนาดาอะไรเงี้ยถ้าเกิดคุณเป็นนักวิชาการ ถ้าคุณเป็นนักสื่อสารมวลชน แล้วคุณวิพากษ์วิจารณ์นโยบายสงครามของรัฐบาลอิสราเอลเนี่ยคุณจะโดนข้อกล่าวหาจากอินฟลูเอนเซอร์ฝั่งขวา แม้ว่าจะเป็นในยุโรปหรือในสหรัฐคุณจะโดนข้อกล่าวหาว่าคุณเป็นพวกซึ่งรังเกียจหรือเหยียดชาวยิว เป็นพวก anti-Semite ซึ่งมันเป็นข้อกล่าวหาซึ่งไม่มีความชอบธรรมเลยแม้แต่น้อย แต่ปัญหาก็คือว่าถ้าเกิดคุณเป็น บุคคลผู้ทรงอิทธิพลอ่ะแล้วคุณโดนข้อกล่าวหาว่าคุณพูดด้วยวาทกรรมซึ่งเกลียดชังชาวยิวอะไรเงี้ยคุณก็จะถูกไล่ออกจากที่ทำงานได้โดยง่ายนั้นปัญหาการเอา anti-Semitism มาเป็นอาวุธในการกล่าวหาผู้อื่นเนี่ยเพียงเพราะว่าเขาวิจารณ์นโยบายของรัฐบาลของอิสราเอลเนี่ยมันเป็นสิ่งที่มาครงออกมาเตือนแล้วว่าเฮ้ยคุณเนทันยาฮูคุณจะพึ่งพาอาศัย cudgel เนี่ยนะฮะไปเรื่อยๆ ไม่รู้จักจบเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้ ในที่สุดคนที่เขาวิจารณ์สงครามในเวลานี้ก็คือชาวยิวกันเองในประเทศอิสราเอลเนี่ยแหละที่เขาตั้งหน้าตั้งตาเตรียมตัวออกมาเคลื่อนไหวสร้างมวลชนเพื่อโค่นล้มรัฐบาลเนทันยาฮู คนที่เขาต่อต้านสงครามส่วนใหญ่เขาไม่ได้มีประเด็นอะไรเลยเกี่ยวกับชาวยิวเขาแค่มีประเด็นที่ว่าคุณไปดำเนินการใช้ความรุนแรงอย่างไม่มีที่สิ้นสุดนะฮะก็อันนี้เป็นประเด็นที่ผมคิดว่าสำคัญเหมือนกันนะฮะก็ดีที่มาครองไฮไลท์เรื่องนี้ เพราะว่าคนซึ่งเขาต่อต้านสงครามเขาไม่ได้ต่อต้านชาวยิวนะฮะมันก็มีคนซึ่งต่อต้านชาวยิวรังเกียจชาวยิวแล้วก็สร้าง story ขึ้นมาเยอะแยะมากมาย ในไทยก็มีเยอะแต่ว่าเอาเป็นว่าส่วนใหญ่ในโลกที่เขาต่อต้านสงครามเนี่ยเขาไม่ได้มีความเกลียดชังต่อชาวยิวนะฮะก็ต้องแยกแยะดีๆนะมันมีคนซึ่งเกลียดชาวยิวจริง แล้วก็หาเรื่องสร้าง story ขึ้นมาตลอดเวลาเช่นเดียวกัน แต่ว่าไอ้คนส่วนใหญ่ที่เขาต่อต้านสงครามที่เขาต้องการสันติภาพเนี่ยเขาต้องการให้ ไอ ดี เอฟ หยุดปฏิบัติการเช่นนี้เนี่ยเขาไม่ได้เป็นกองเชียร์ฮามาสเขาแค่มองว่าทั้งหมดนี้เป็นการปฏิบัติการที่โหดร้ายทารุณเกินไปนะฮะ เออปฏิบัติการในรัสเซียนี่ไม่ธรรมดานะเนี่ยยูเครนเนี่ยน็อกเอาท์หนึ่งใน ห้า ของฐานการผลิตโรงกลั่นน้ำมันในรัสเซียนะฮะไปมาเนี่ยยูเครนนี่ไม่ธรรมดานะฮะใช้กำลังในการจัดการพื้นที่โรงกลั่นน้ำมันรัสเซียเนี่ยหนึ่งใน ห้า ใช้การไม่ได้ ส่วนอีกข่าวหนึ่งซึ่งเป็นการข่มขู่กลับไปอีกรอบหนึ่งหลังจากที่ทรัมป์ข่มขู่มาและนั่นก็คือ อี ยู สหภาพยุโรป Defense Sovereignty Right to Regulate Tech นะฮะการควบคุมกำกับดูแลรวมทั้งการเก็บภาษี Digital Service Act เขาไม่สามารถทำตามอำเภอใจที่ทรัมป์มากดดันได้นะฮะอันนี้ก็เป็นเรื่องราวซึ่งเดี๋ยวรอดูต่อไป Digital Service Act ที่จะมีการเก็บภาษีใน อี ยู เนี่ยต้องมาเช็คดูว่าในไทยเรามีการเก็บบ้างหรือไม่นะฮะ ยุคที่ผู้บริโภคต้องการความรู้สึกของผู้ชนะมากกว่าแค่สินค้าราคาถูก เกมค้าปลีกวันนี้ The Standard บอกว่าไม่ใช่แค่ใครลดเยอะกว่า แต่ใครคือผู้ซึ่งทำให้ลูกค้ารู้สึกชนะได้จริง ในช่วงครึ่งแรกของปี หกแปด ภูมิทัศน์การค้าปลีกของไทยเผชิญกับความท้าทายครั้งสำคัญเมื่อผู้บริโภคตกอยู่ภายใต้แรงกดดันจากสภาวะเศรษฐกิจ รายงาน Ipsos ได้ฉายภาพความกังวลนี้โดยชี้ว่าคนไทยกว่า สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์รู้สึกไม่สบายใจที่จะซื้อของใช้ในครัวเรือนทั่วไป เพิ่มขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์จากปีก่อน ซึ่งสะท้อนให้เห็นว่าความลังเลในการใช้จ่ายได้ขยายจากสินค้าใหญ่มาสู่สินค้าอุปโภคบริโภค อ๋อ โอเค ก็คือเศรษฐกิจมันฝืดเคืองจนแม้กระทั่งสินค้าในโรงครัวเนี่ยยัง ซื้อน้อยลง ของใช้ในบ้านทั่วไปก็ซื้อน้อยลงด้วย พฤติกรรมดังกล่าวได้ผลักดันให้ผู้บริโภคจำนวนมากเปลี่ยนบทบาทเป็นนักช็อปเชิงกลยุทธ์ที่มองหาความรู้สึกว่าตนเองเป็นผู้ควบคุมและสามารถบริหารจัดการความคุ้มค่าได้สูงสุด ท่ามกลางความผันผวนข้อมูล Line Today Poll ระบุว่าคนส่วนใหญ่หันมาเปรียบเทียบราคาก่อนเลือกซื้อ ก็มันมีoption ให้เลือกเยอะในยุคนี้สมัยนี้นะฮะ โดยเฉพาะออนไลน์ด้วย ภายใต้บริบทนี้แคมเปญฉลอง ยี่สิบเก้า มีของ Tops เนี่ยจึงน่าสนใจในแง่ของการออกแบบโดยใช้สูตรลับส่วนลด สาม ต่อที่สร้างความคุ้มค่าให้กับลูกค้าเข้ามามีส่วนร่วมด้วยการแจกส่วนลดให้ลูกค้าได้เลือกเองว่าแบบไหนจะพอใจมากที่สุด ผมรู้สึกว่าบทความนี้เกี่ยวกับพยายามทำให้สิ่งที่มันไม่สนุกให้กลายเป็นเรื่องสนุก และนั่นก็คือการซื้อของเข้าบ้านนะฮะ